สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ก็ตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ นักเรียนมาดูใบงานแรกนะคะ ใบงานแรกเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย ใบงานแรกนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงแม่กอกานะคะ ส่งคลิปให้ครูตั้งแต่คำว่าบะหมี่จนถึงคำว่าเอาใจใส่นะคะ พอเสร็จแล้วนักเรียนมาดูในข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนแต่งประโยคคำต่อไปนี้นะคะ ตั้งแต่คำว่าเช้าตรู่จนถึงคำว่าผู้ใหญ่นะคะ มีห้าข้อค่ะ ข้อสามให้นักเรียนจงเลือกคำตอบที่กำหนดให้ให้ถูกต้องนะคะ ต้นไม้ที่มีลักษณะขึ้นเป็นกลุ่มหลายๆต้นนะคะ เราเรียกว่ากอไผ่แบบนี้ค่ะ นักเรียนมีห้าข้อนะคะ นักเรียนนำคำที่อยู่ด้านบนมาเติมลงในคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปหน้าที่สองคำที่มีตัวสะกดแม่กอกานะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะคำที่หนึ่งจระเข้แบบนี้ปลาทูอย่างเงี้ยค่ะ พอนักเรียนจับคู่ภาพเสร็จนักเรียนนำมาเขียนทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ ที่คุณครูจุดให้นะคะ ให้หาคำขึ้นต้นด้วยคำที่คุณครูกำหนดให้ ข้อหนึ่งประเทศ ประกาศนี่ค่ะ ทะเล ทะลุ ทะเลนนี่ค่ะ มะม่วง มะนาวเนี่ยค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ ต่อไปคำที่มีสะกด คำที่มีตัวสะกดในแม่กอกาเช่นกันนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับคำให้ถูกต้องนะคะ คำที่หนึ่งนักเรียนเห็นเป็นภาพลำไย นักเรียนก็โยงไปที่ลำไยนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อค่ะ ต่อไปยังอยู่ในแม่กอกานะคะ เลือกคำที่อยู่ด้านขวามือของนักเรียนนะคะ เติมลงในช่องว่างด้านซ้ายมือนะคะ ข้อหนึ่งหัวเราะอย่างเงี้ยค่ะ กาแฟอย่างเงี้ยนักเรียนเลือกคำมาเติมให้มันมีความหมายที่ถูกต้องนะคะ มีอยู่สิบคำนะคะ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ให้นักเรียนเขียนเลขฮินดูอาราบิก เลขไทยและตัวหนังสือนะคะ ลงในช่องว่างที่มันหายไปค่ะนักเรียนช่องว่างข้อที่หนึ่ง สี่สิบสาม มันมีเลขอยู่แล้ว แล้วก็เลขไทยนักเรียนก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะว่า สี่สิบสาม นะคะ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนเติมตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็เลขไทยนะคะ คุณครูจะทำเป็นตัวหนังสือไว้ให้นะคะ มีอยู่สิบห้าข้อค่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง สามร้อยหกสิบเอ็ดเงี้ยค่ะ นักเรียนก็เติม สามร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเขียนเป็นเลขไทยว่า สามร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยค่ะ มีสิบห้าข้อนะคะนักเรียน วิทยาศาสตร์ค่ะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ ให้นักเรียนวาดวาดภาพ ระบายสีอาหารหมู่ที่สองนะคะ หมู่ที่สองจะเป็นพวกข้าว น้ำตาล แป้ง มัน และเผือกนะคะ นักเรียนดูและนักเรียนเขียนมา ว่านักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนะคะ เป็นสารอาหารประเภทใดมีประโยชน์ ต่อร่างกายยังไง ให้พลังงานกับร่างกายของนักเรียนแบบนี้ค่ะ ใบงานต่อไปวิชาสังคมนะคะ การปฏิบัติตัวที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในห้องเรียน กฎระเบียบข้อตกลง กติการะเบียบหน้าที่ของตนเองในโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นแผนผังนะคะ มานะคะคุณครู เขียนไว้ให้ว่าเป็นหน้าที่ที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ นักเรียนเขียนมาสี่ข้อนะคะ ว่าอยู่ในโรงเรียนนักเรียนทำอะไรบ้าง ตอนเช้ามาปฏิบัติเวรประจำวัน ทำความสะอาดห้องอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปวิชาวิทยาประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ให้นักเรียนระบุ ระบุคำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู ในกลุ่มไลน์อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับหน้านี้ ให้นักเรียนเขียนแผนผังระบุเวลา อดีต อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว คือเมื่อวานนี้ คือเมื่อปีก่อนเดือนก่อนนะคะ ปัจจุบันคือวันเนี้ย ว่านักเรียนทำอะไรบ้าง อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ให้นักเรียนเขียนมานะคะ ต่อไปวิชาต่อไปค่ะ ศิลปะ ให้นักเรียนเรียนรู้สี ภาพวาด นะคะ สีเหลืองให้ความรู้สึกสดใส สีเขียวให้ความรู้สึกเย็น สดชื่น สีน้ำเงินให้ความรู้สึกสงบสง่างาม สีแดงให้ความรู้สึกร้อนแรง กล้าหาญ นักเรียนเห็นภาพข้างล่างไหมคะ นักเรียนนำมาระบายสีข้างล่างให้ครูนะคะ ต่อไป ภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวพิมพ์ใหญ่ที่หายไปตั้งแต่ A จนถึง Z นะคะ นะคะ ให้นักเรียนระบายสีพยัญชนะตัวแรกของรูปภาพที่กำหนดให้ ภาพแรกบอลตัว B ให้นักเรียนระบายสีตัว B นะคะ ภาพที่สอง D dog สุนัข ให้นักเรียนระบายสี dog สุนัข ภาพที่สาม apple ให้นักเรียนระบายสีตัว A อย่างเงี้ยค่ะ ภาพที่สี่ orange ส้ม ให้นักเรียนระบายสีตัว O umbrella ให้นักเรียนระบายสีตัว U นะคะ ต่อไป หน้านี้ verb to be ประโยคบอกเล่านะคะ Is ใช้กับของที่มีสิ่งเดียว I ใช้กับ am are ใช้กับของที่มีสองสิ่งขึ้นไป เดี๋ยวครูจะอธิบายในไลน์ให้ฟังอีกรอบนะคะนักเรียน อย่างเช่นข้อหนึ่ง He is a nurse หล่อนเป็นพยาบาลแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำมา สิบห้า ข้อนะคะ แล้วก็ไลน์มาถามครูได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังในไลน์อีกรอบนึงนะคะ ต่อไปเป็นวิชาการงานนะคะ การงานวิธีดูแลเสื้อผ้า เสื้อผ้าของนักเรียนที่ใส่ ดูแลยังไง ดูแลยังไงไม่ให้มันเปื้อน แล้วมันเปื้อนแล้วให้ทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนเขียนมานะคะ ต่อไปลำดับความคิด ความคิดของนักเรียนตั้งแต่เดินทางออกจากที่พัก ลงจากที่บ้านของนักเรียนไปถึงโรงเรียนวัดศรีเมืองเนี่ยค่ะ นักเรียนไปทางไหน มาโดยรถโดยสาร ผู้ปกครองมาส่ง เดิน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วภาพต่อไปคือเคารพธงชาติ เรียน กลับบ้านนี่ค่ะ พอนักเรียนลำดับความคิดเสร็จปั๊บ ให้นักเรียนวาดเป็นวาด เป็นวาดเป็นภาพมาพร้อมระบายสีให้ครูนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ